สวัสดีค่ะ คนเดิมนะคะ เช่นเคยค่ะ ในทุกๆวันนะคะ พร้อมกับเรื่องราวของสุขภาพด้วยนะคะ ไปพร้อมๆกับโนอาวีค่ะ เรียกกันง่ายๆไปเลยนะคะ โนอาวีค่ะ โนอาวีนะคะ โนอาวีก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ สองอย่างจริงๆอาจจะหลายอย่างเพิ่มเติมนะคะ แต่ที่ตัวเองเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ในจังหวัดมหาสารคามอยู่ในขณะนี้ก็คือตรีผลานะคะ แล้วก็มัมเบอรี่ตราโนอาวีนั่นก็คือน้ำนะคะ น้ำตรีผลาพร้อมดื่ม แล้วก็มันเบอรี่น้ำมันเบอรี่พร้อมดื่มนั่นเองนะคะ รู้สึกว่าจะมีจอมก่อกวนค่ะ เดี๋ยวแพนแพลนนิดนึงนะคะ ดูซิว่าจอมก่อกวนนั้น นั้นเป็นใครผู้ใดนะคะ เธอก็จะมารับประทานสมุนไพรนะคะ ที่ตัวเองนั้นปลูกไว้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็ปลูกแล้วก็นำไปจำหน่ายด้วยนะคะ นั่นก็คือ อ่า อะไรล่ะ <laughs> นึกชื่อไม่ออกอะ เศรษฐี เศรษฐีเรือนนอกกับเศรษฐีเรือนในนะคะ แล้วก็เศรษฐีเรือนทองนะคะ อันนี้ยังแยกไม่ออกเลยนะว่าอันไหนเศรษฐีเรือนในเรือนนอกนะคะ เดี๋ยวจะต้องตัวส่วนตัวก็จะต้องมานั่งศึกษาอีกนะคะ ว่าเรือนนอกหรือเรือนใน เอาเป็นว่าถ้าไว้นอกบ้านก็เรือนนอกนะคะ ถ้าไว้ในบ้านก็เรือนในนะคะ ถ้าใบเป็นสีทองทองหน่อยก็เรือนทองนะ อย่าเชื่อนะคะ มั่วค่ะ มั่ว ถนัดฟองนะคะ ฟองดูค่ะ ชื่อเต็มๆว่าฟองดูนะคะ เป็นเพศเมียค่ะ แต่ว่า <laughs> ถูกกักขังนะคะ โดยตัวเอง <laughs> ฟอง ทำร้ายฉันนะ